พี่นะคะ
ครับ อะไรอะให้ทายกันดีกว่าว่ามีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เอาทายมา
300,000
ไม่ใช่500,000ไม่ใช่
แสนแสน
ทั้งหมด Course Development Study ของที่นี่เนี่ยได้อันดับ 3 ของโลกเลยนะครับ ไม่แปลกใจว่าทำไมศิษย์เก่าของที่นี่ถึงได้ไปทำงานในองค์กรระดับโลกเลย Good morning ครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูมหาวิทยาลัย SOAS กันนั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปหากาแฟทานหน่อยแล้วกันนะ จะได้ตื่นๆหน่อย แน่นอนว่าต้องใช้จ่ายผ่านบัตร Planet SCB แน่นอนนะครับ แต่ว่ามาหลายวันแล้วไม่แน่ใจว่าเงินหมดหรือยัง เดี๋ยวขอไปเช็คหน่อยดีกว่า ทุกคนรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถเช็คยอดเงินของตัวเอง แล้วก็เติมเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ง่ายๆผ่าน SCB Easy App โอเค ยังเหลืออยู่ครับ ไปกันต่อเดี๋ยวไปสาย ตอนนี้เราอยู่กันใน SOAS University of London กันแล้วนะครับ มหาวิทยาลัยนี้ตั้งอยู่ในย่านที่ชื่อว่า Bloomsbury ซึ่งเป็นย่านที่ตั้งอยู่ใจกลางลอนดอนเลยนะครับ อยู่ศูนย์กลางระหว่าง 4 สถานีรถไฟเลยก็คือ Goose Street Holborn Russell Square แล้วก็ Tottenham Court Road เรียกได้ว่าเป็นมหาลัยที่ location เทพมาก
พี่นะคะ
ๆ ครับ อะไรอะไล่ออกโอเคจบกลับบ้านเลยใช่ไหม
เอ้ยอ่านก่อน ยังยังอ่านก่อนอ่านก่อน
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามี mission ให้พี่นะถ่ายรูปสิ่งของหรือวัตถุที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นตัวอักษร SOAS โดยห้ามถ่ายจากป้ายสิ่งพิมพ์หรือโลโก้ของมหาวิทยาลัย คืออะไร เราทำได้ถ้าสมมติทำได้แล้วได้อะไร
ได้
ได้ความสบายใจ
ได้ความสนุก
ก็สบายใจอยู่นะตอนเนี้ย ถ้าไม่มีอันเนี้ย
อ่ะอันนี้อันนี้นึงขอนิดนึง
<laughs> คืออะไรคือก็จะต้องถ่ายแบบ S 2 ตัวอย่างเงี้ยเหรอ SOAS
ใช่ S สองตัว
ไอ้อย่างงี้ก็ไม่ได้
no ห้าม
โอเค โอเคได้เฟิร์นได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าภารกิจวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่า ตึกนี้นะครับชื่อว่า Paul Webley Wing Senate House นะครับ เป็นตึกที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากสถาปัตยกรรมอียิปต์โบราณนั่นเองนะครับ ที่นี่แบ่งออกเป็น 2 ชั้นนะ ก็จะเป็นสถานที่นั่งทำงานนั่งพูดคุยของน้องๆนะครับ ก็จะมีคาเฟ่เอาไว้บริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วย นอกจากที่นี่จะมีพื้นที่ให้น้องๆมานั่งทำงานแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังมี Student Center ด้วย คอยให้บริการช่วยเหลือน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ mental health ซึ่งมีนักจิตบำบัดเนี่ยเข้ามาดูแลเลยนะครับ แล้วก็ยังมี support เกี่ยวกับเรื่องทั่วไป เช่น เกี่ยวกับการเปิดบัญชีนะครับ ด้าน career ด้านเกี่ยวกับภาษีที่พัก หรือว่าบริการอื่นๆทั่วไปนะครับ ที่นี่ก็พร้อมบริการเอาง่ายๆเลยนะครับ ที่นี่ก็คือครบวงจรแหละ และที่นี่นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ใครมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปเลยก็คือป้าย SOAS ป้ายมหาลัยนั่นเอง มากันที่ชื่อเต็มๆของ SOAS กันหน่อยดีกว่านะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ The School of Oriental and African Studies นะครับแน่นอนว่าที่นี่เป็นวิชาที่unique อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับเขาเชี่ยวชาญทางด้านการเมือง แล้วก็ความเท่าเทียมของสังคมนะครับ โดยเฉพาะทางด้านเอเชียตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาครับน้องๆคนไทยที่สนใจด้านการเมืองเนี่ยที่นี่ถือว่าน่าสนใจมากๆ
ยกตัวอย่างศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงของที่นี่ก็คืออัพภูมิพัฒน์ที่จบป.โทจากสาขา International Relations and Diplomacy เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยครับ
มาถึงที่นี่เราก็ได้ใช้ Facility เขาเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 2 นะ แล้วเราก็อยู่กับน้องนิโคลเป็นน้องนักเรียนที่นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นิโคลแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ก็ชื่อนิโคลนะคะ ก็มาเรียนเป็นปริญญาโทค่ะคณะ Southeast Asian Study ที่ SOAS ค่ะ ก็จะเป็นสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับภูมิประเทศอาเซียนของเรา
อือฮึ
เราก็จะได้เรียนทุกอย่างเลยทั้ง politics development geography ก็เลยทำให้นิโคลเนี่ยมีความสนใจด้านนี้ แล้วก็รวมไปถึงว่านิโคลเนี่ยได้ทุนกพซึ่งเป็นทุนเล่าเรียนหลวงมา
อืม
ก็เลยทำให้มันดีมากขึ้นที่จะสามารถเรียนที่คณะนี้แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงเมื่อไปปฏิบัติงานที่กระทรวงค่ะ
พูดถึง ทุนกพหน่อยครับ ทุนนี้มันต้องดำเนินการยังไงถึงจะได้
ค่ะก็สำหรับของนิโคลนะคะได้ทุนเรียกว่า U Excellence มาซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นทุนที่สำหรับคนที่ติดมหาลัย top ของที่ประเทศอังกฤษซึ่งเราก็ได้รับคัดเลือกก็จะต้องมีการเขียนเรียงความต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์เข้าไปแล้วก็ได้รับเลือกเข้ามาก็เลยทำให้ได้มาเรียนที่
อือฮึ
SOAS ค่ะ
งั้นพูดถึงไทย Society หน่อยครับ เป็นไงสังคมคนไทยที่นี่เป็นไงบ้าง
ก็สังคมที่นี่นะคะเพราะว่าที่เนี่ยมีเด็กไทยมาเรียนเยอะมากซึ่งในประเทศอังกฤษเนี่ยเราจะมีสังคมที่เรียกว่าสามัคคีสมาคมก็จะเป็นสมาคมที่รวมนักเรียนไทยเอาไว้เยอะมากๆเลยนะคะ
อืม ชื่อไทยไทย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าสามัคคีสมาคมเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6
<laughs> สามัคคีสมาคมอ่ะ อ๋อ มันเป็นคำที่แบบว่าจะย้อนยุคนิดนึงสามัคคีสมาค่มเข้าใจละ
ใช่แล้ว ใช ใช่ค่ะ ซึ่งที่เนี่ยก็จะมีกิจกรรม
อ่าฮะ
ซึ่งในแต่ละมหาลัยเนี่ยมันก็จะมี Thai Society แยกย่อยไปอีกอย่าง SOAS เนี่ยก็จะมี Thai Society ที่เหมือนเด็กไทยก็จะไปกินข้าวทำกิจกรรมด้วยกัน หรือว่าไปเล่นกีฬาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยรู้สึกเหมือนได้อยู่ที่บ้านอะไรอย่างงี้ใช
อืมฮึ
่
นิโคมาเรียนที่นี่ชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
เพราะว่าSOAS นะคะมีนักเรียนต่างชาติค่อนข้างที่จะเยอะมากก็เลยทำให้สัดส่วนของนักเรียนนานาชาติเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าสังคมที่เนี่ยเป็นมิตรแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่แปลกแยกอย่างที่ SOAS เนี่ยด้วยความที่เรามีหลากหลายเชื้อชาติมากๆทุกคนก็คือพูดภาษาอังกฤษหลายสำเนียงมันก็เลยทำให้นักเรียนไทยเนี่ยแบบเรามีความกล้าที่จะแสดงออกกล้าพูดมากขึ้นรวมไปถึงว่าอาจารย์ที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมิตรเราก็เลยกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นด้วยค่ะ
อือฮึ อืม อ๋อนั่นมันก็คือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเก่งขึ้นไปด้วยเนาะ
ใช่
อือฮึงั้นให้นิโคฝากถึงน้องๆหน่อยละกันว่าถ้าเกิดอยากจะมาเรียนที่นี่เนี่ย ต้องอะไรยังไงบ้าง
โอเค ก็สำหรับคนที่นะคะชอบสาย development สาย international relations หรือว่าสาย regional study นะคะ ใครที่ชอบเนี่ยก็ SOAS ก็เป็นที่ที่ตอบโจทย์มากที่สุดเลยค่ะ
ต้องมาแล้วไหมใช่ไหม <laughs> น้องๆต้องมาแล้วนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณนิโคมากข้อมูลครบถ้วน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะยินดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ที่นี่มีที่น่าสนใจอีกหลายที่เลย ที่นี่คือ Roof Garden นะครับ บน SOAS Gallery ฟังไม่ผิดครับ ที่มหาลัยนี้มีแกลเลอรี่ด้วยเป็นไม่กี่มหาวิทยาลัยใน UK เท่านั้นนะครับ ที่มีแกลเลอรี่ในมหาลัย ที่นี่นอกจากแกลเลอรี่แล้วก็ยังเป็น Lecture Theater ด้วยนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของการทำแกลเลอรี่นี้นะครับก็คือการส่งเสริมวัฒนธรรมจากภูมิภาคต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังใช้เป็นแหล่งข้อมูลในการทำงานวิจัยด้วย ที่นี่คือ Lecture Theater นะครับใน SOAS Gallery จะเห็นว่ามีความใหญ่โตแล้วก็อุปกรณ์ครบครันมากๆ เรามาพูดถึงคอร์สเรียนที่นี่กันหน่อยดีกว่านะครับ คอร์ส Development Study ของเขาเนี่ยได้เป็นอันดับ 3 ของโลกเลยนะครับ ไม่แปลกใจว่าทำไมศิษย์เก่าของที่นี่ถึงได้ไปทำงานในองค์กรระดับโลกเลย อย่างเช่น Amnesty International BBC World Service สถานทูตประจำประเทศต่างๆ หรือว่า World Bank แล้วก็ UN ด้วย และในสาขา Politics ของที่นี่นะครับก็ยังได้อันดับ 18 ของโลกด้วย ซึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือคอร์สกฎหมายของที่นี่เนี่ยได้รับการรับรองจากกตในหลากหลายคอร์สเลยนะครับ ใครที่สนใจคอร์สไหนที่เมื่อกี้พูดไปนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาถามพี่ๆ SIUK ได้เลยนะครับ พวกเราพร้อมบริการเต็มที่แบบฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อดีกว่า เพราะว่ามีอีกหลายที่ต้องไปเลย แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในห้องสมุดของ SOAS แล้วอลังการมากจะบอกว่าทั้งหมดมีทั้งหมด 4 ชั้นนะครับ ให้ทายกันดีกว่าว่ามีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มเอาทายมา
300,000
ไม่ใช่500,000ไม่ใช่ ทั้งหมด 1,300,000 เล่ม ว้าว โหเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วนอกจากหนังสือเนี่ยเขาก็ยังมีmedia อื่นๆอีกด้วย อย่างเช่นฟิล์ม documentary นะครับ music collection รวมถึงเอกสารหายากอื่นๆนะครับที่เอาไว้ทำการวิจัยด้วย อีกหนึ่งความสำคัญคือห้องสมุดนี้เป็นอีกหนึ่งห้องสมุดทางวิชาการนะครับที่มีความสำคัญระดับโลกเลยนะฮะที่เกี่ยวกับการศึกษาด้านเอเชีย ตะวันออกกลาง และก็แอฟริกา นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังหาหนังสือง่ายด้วย เพราะว่าเขาแบ่งชั้นตามโซนของประเทศของหนังสือ เท่มากอะเหมือนซีนในหนังเลย อีกหนึ่งความพิเศษของ SOAS นะครับก็คือเขาอยู่ในเครือของ University of London หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรใช่ไหมฮะ ในเครือนี้ครับเป็นการรวมมหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นในหลากหลายสาขาวิชาเลยนะครับ มหาวิทยาลัยในเครือก็อย่างเช่น UCL KCL LSE แล้วก็มหาลัยอื่นๆอีก 17 มหาวิทยาลัยเลย โดยนักศึกษาในเครือนี้เนี่ยสามารถมาแชร์ Facility ร่วมกันได้เลยนะครับ เจ๋งมาก นอกจากนี้นะครับนักวิจัยจากทั่วโลกก็ยังเดินทางมาที่ห้องสมุดนี้นะครับเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับสังคมศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์เอเชีย แอฟริกา ตะวันออกกลางนะครับ เพื่อประกอบการวิจัยด้วย เดินมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับ Student Union แล้วนะครับ ข้างหลังผมนี้ก็คือเป็นที่พักผ่อนนั่นเองนะ ที่ภาพที่เห็นอยู่บนกำแพงก็ไม่ใช่ใคร แต่ว่าเป็นนักขับเคลื่อนทางสังคมแต่ละคนนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศที่นี่น่าพักผ่อนมาก มีเวทีอาจจะมีจัดปาร์ตี้ได้ด้วยเนาะ เป็นดีเจเนาะ นอกจากนั้นนะครับที่นี่ก็ยังมี Society ให้ร่วมเข้าชมรมอีก100กว่าชมรมเลยนะครับ ที่ผมรู้มาก็จะมีการรวมตัวกันของ Swiftie หรือว่าแฟนคลับ Taylor Swift นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมี Women in Law ที่รวมตัวผู้หญิงที่สนใจในอาชีพด้านกฎหมายด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Wholesome Society ที่คอยช่วยเหลือนักศึกษาที่กำลัง suffer กับชีวิตในมหาลัยอยู่ด้วย นอกจากนี้นะครับ Student Union ที่นี่ก็ยังมีโครงการที่ชื่อว่า Enough is Enough ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเกี่ยวกับประเด็นความรุนแรงทางเพศโดยเฉพาะเลยนะครับ เขาจัดตั้งศูนย์ที่ชื่อว่า SARC ขึ้นมานะครับ เพื่อคอยให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ให้คำปรึกษากับคนที่อาจจะโดนข่มขืน หรือว่าโดนล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ใครที่มีปัญหาก็สามารถมาติดต่อที่นี่ได้เลย ที่เห็นใหญ่โตมโหฬารข้างหลังผมนี้นะครับ ก็คือ Senate House Library ครับ เป็นห้องสมุดที่อยู่ติดกับ SOAS เลยนะครับ เป็น Facility ที่นักเรียนในเครือ University of London เนี่ยสามารถมาใช้กันได้ ที่นี่นะครับเป็นห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในด้าน Art Humanity แล้วก็ Social Science ด้วย จะบอกว่าในลอนดอนเนี่ยเขาแบ่งเป็น 6 โซนใช่ไหมที่เนี่ยคือโซนแรกเลย แปลว่าอยู่ใจกลางเมืองจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะช้อปปิ้งกินอาหารนะครับจะเดินทางสะดวกไปหมด ขนาดสนามบินยังมีหลายที่เลยนะในลอนดอน ตอนนี้คือจบ mission แล้วใช่ไหม
ใช่อ่ะพี่นะเป็นไง mission
มาดู มาดู มาดูครับ ไล่ไปเลยนะ
อ่ะ
S ไหม
อ่ะ S โอเคได้อ่ะ
S นะ
O
O ว่าไม่ต้องเขียนเลย
อ่าโอเค O ได้อ่ะ
O
A เหรอ
A
ยังไง
นี่มีหมุนก่อน
เน เอออ่ะ
A ป่ะ
อ่ะ A ได้ A ได้แล้วก็ S อีกตัวหนึ่ง
มันอาจจะมีหลายเอเพราะ
นี่ก็ A เหมือนกันเห็นป่ะ
อ่าอ่าได้ได้
เป็น A เหมือนกัน
พร้อม
อันนี้ก็ A เหมือนกัน
เฮ้ยเฟี้ยว
เห็นป่ะ
เอ้ยอ่ะได้ อ่าแล้วก็ S ท้าย
แล้วก็ S สุดท้าย นี่ S ไหม
อ่าโอเค
เถียงได้ไหมเถียงอันไหนได้ไหม
อันนี้มันแบบค่อนข้างที่จะแบบ จะได้เหรอได้ไหมอ่ะให้เขาก็ได้อ่ะโอเค
<laughs> โอ้โห S ไง
โอเค
เอามาดีรางวัล
เอาให้
นี่ต้องมีความสุขกับการโดนตีครั้งนี้ไหม
เดี๋ยว ใช่ใช่
นี่คือรางวัลเหรอ
ใช่
<laughs> โอเค ถือว่า mission complete แล้วกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ใครที่ต้องการเดินทางมาที่ UK ตอนนี้นะครับ แนะนำสายการบิน EVA Air เลยนะครับ เป็นสายการบินระดับ 5 ดาวที่ติด top 10 ของโลกเลยนะครับ แน่นอนว่าใครที่มารับบริการก็จะได้รับบริการที่เป็น world class แน่นอน ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเส้นทางการบินนะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้ที่ www.evaair.com นะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปกดติดตามนะครับ รอข่าวสารหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ ได้ใน Instagram @evaairth สำหรับวันนี้นะครับ UKUniStory ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะครับ ว่าเราจะพาไปดูที่ไหนกันนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ แบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอเคโอเคโอเค แล้ว S อ่ะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันกลับด้านอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง